ปูนาครับ หลายอีหลีครับผม ปูด่างครับ ปูด่าง น้องเห็นแล้วครับ เห็นแล้ว นี่พี่น้อง เรียบร้อย เอ้ย ไหนวิธีครับ ส่องหาตาม บิ่งนาแบบนี้นะครับ ครับผม นี่ครับ นี่ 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 เห็นแล้วครับผม พี่น้องนะ นี่ครับผม ได้อีกแล้วครับผม นี่ ตัวเมียครับผม เรียบร้อยครับผม นี่ครับ นี่ นี่ ตัวใหญ่ๆ ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห กล้ามบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้โห งามคัก งามคัก คือแล้ว คือแล้วพี่น้อง
ผม สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนครับผม มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาหาปูนานะครับผม มื้อนี้มาเที่ยวทุ่งนาครับผมพี่น้อง เขาเจ้าเพิ่นว่าเพิ่นมาหาปูเมื่อคืนนี่ ปูนาครับพี่น้อง ว่าเห็นปูนาหลายครับผม มานำกันสามคนครับ เขาเจ้าเพิ่นไปทางพู้นนะครับพี่น้อง ก็สิไปเบิ่งเด้อครับผมว่าปูนา เพราะว่าโตใหญ่แฮงครับผม ก็ได้ถุงปุ๋ยมาครับผม อุปกรณ์ที่ใส่เป็นถุงปุ๋ยเด้อครับพี่น้อง ในนั้นก็บ่มีหยังครับ มีน้ำ น้ำเปล่ากับแบตสำรองครับผม ก็บรรยากาศรอบๆ ก็สิมืดๆ แหน่เด้อพี่น้อง ไปตามเขาไป เดี๋ยวบ่ทันครับพี่น้อง ไป ให้ข้ามเหมืองตัวนี้ไปนี่ อู้ ปลาซิวพี่น้อง ปลาซิว ปลาซิว ข้ามเหมืองเด้อพี่น้อง เป็นเหมือง ไปทางพุ้นพี่น้อง บรรยากาศกะ บ่าวแซมก็ได้ถุงปุ๋ยเด้อพี่น้อง มาใส่ปูเด้อ เขาเจ้าเพิ่นว่าปูโตใหญ่ๆ พี่น้อง จักเขาหาแนวใดพี่น้อง ตามไปเบิ่งกันครับผม สิพ้อปูนาบ่ ไปพี่น้อง ตามผม ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ลงมาทุ่งนาป่าเขาเด้อครับ นี่ครับ หาตามป่าเขาครับพี่น้อง
นี่ครับวิธีครับ ส่องหาตามบิ่งนาแบบนี้นะครับ มองไปมันก็จะอยู่ใต้น้ำครับนี่ครับนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว น้องเห็นแล้วครับ เห็นแล้ว นี่พี่น้อง เรียบร้อย เฮ้ย ไหนพี่น้อง แบบไงเลยครับ นี่ครับผม ปูนากล้ามตัวโตครับ ตัวพวกนี้ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม นี่ครับ เริ่มหนักแล้วครับพี่น้อง แล้วเรา2 โลครับผม หาไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ปูนาครับ หลายลีครับผม ปูด่างครับปูด่าง สังเกตดีเด้อพี่น้องมันอยู่ในน้ำครับ เห็นอีกแล้วครับผม นี่ครับนี่เห็นแล้วครับผม พี่น้องนะ นี่ครับผม ได้อีกแล้วครับผมนี่ ตัวเมียครับผม เรียบร้อยครับผม นี่ครับ นี่ครับนี่ นี่ไงครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห กล้ามบักใหญ่เลยพี่น้องโอ้โห งามคักงามคัก คือแล้วพี่น้อง เริ่มหมันแล้ว เริ่มหมันแล้วพี่น้อง เจ้าบุหูเขาเจ้าเขาจะได้หลายเด้อครับผม เจ้าปัญหาทางคุณครับผม ไปเดี๋ยวไปพอเขาเจ้าเพิ่น ไปเบิ่งผลงานกันครับพี่น้อง หาปูนามื้อนี้ก็ บรรยากาศก็ เชิงลุ่มๆสบายสบาย ชิวๆ ตอนแรกว่าสิอากาศร้อน มีลมเชิงคือยังฝนสิตกเลยพี่น้องเลย อู้เห็นอีกแล้วพี่น้อง อู้ตัวนี้อยู่ลึกเดี๋ยว ตัวใหญ่ปานใดดอก แล่นซ้ายแล่นขวา เดี๋ยว อุ้ย ใส่ละ บ่ทันใจพี่น้อง เห็นตัวนี้อีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้บักนี้เลยครับ นะครับ นี่ ครับนี่เห็นบ่ครับ อยู่ใต้นี่แล้ว บ่ได้ใส่ถุงมือมาพี่น้องโอ้ยบ่หูสุด นี่ครับผม เอาไปดองครับตำบักหุ่งครับผมพี่น้อง นี่ครับผมโอ้สวยงามครับ ปูกล้ามโตๆเลยครับผม ใส่ลงไป ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานนำกันครับผม3 คนครับผมมื้อนี้มาเบิ่งว่าสิได้หลายหรือได้น้อย บรรยากาศดีเดี๋ยวผมจะ ไปเบิ่งผลงานสรุปผลงานพร้อมกันได้ครับผมไป คืนนี้สิได้หลายก็ได้น้อยครับผมไป ครับผมพี่น้องหลังจากที่ ได้พากันย่างหาอีปูตามบิ่งหน้านะครับผม ก็ได้เวลาที่กลับบ้านนะครับผม
<laughs>
อู้อันนี้เจ้าแรกครับผมนี่ ครับผม
อันนี้นี่
เบิ่งเจ้าสองอู
โอ้ขี้ตม้
พี่น้อง ให้ส่งยืมไฟเลย
เดี๋ยว
ฮะเปิดออก อู
เว็บพี่ได้ขี้ต้มเว็บ
เครื่องถุงครับผมนี่ ปูกล้ามบักเง่ครับผมพี่น้องนี่ อันนี้ของ เพื่อนอีกโอ้โหนี่มีแต่ตัวงามครับผมใสๆเลยครับผมใสๆครับพี่น้องหลังจากมีแต่ผู้มันหมานครับผมเบิ่งถุงปุ๋ยครับรวมแล้วกับพี่น้อง ปูนา สายพันธุ์หยังนี่ เออน่ะ
ด่าง
ปูด่างครับผม
ด่างคือด่าง
จะไป นี่ครับผมสายพันธุ์ปูด่างครับผม นี่ครับสวยงามครับผม รวมแล้วก็20 10 กว่าโลอยู่ครับนี่10 กว่าโลอยู่
10 45บ่
3 ถุงนี่ครับผม3 คนครับผม เอาเว็บไทย <laughs> ครับมื้อนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม ก็ถือว่าพากันเมื่อยกันทุกคนแล้วครับถือว่าได้กันครับผม ไฟอยู่ไหนไฟคือมืด <laughs> เปิดไฟดิเอ้ย ครับมื้อนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
บ่เห็นว่ะ
มัดเรียบร้อยครับถุงเอาเว็บมัดถุงนี้
โอ้บ่เห็นว่าเว็บไปสร้างว่ะ
เอาไหม
ทางไหน
3 ถุงครับพี่น้อง ไฟ เปิดไฟหน่อยดิ ของเบาแซมนิดหน่อยก็มูครับผมพี่น้อง <laughs> โอ้สองถุงของเพิ่นนั่นเพิ่นเซียนเนาะครับผม เซียน ไปเก็บไปกลับบ้านแล้วไป